สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับมาดู เลื่อยโซ่ไฟฟ้านะครับหน้าตากันแบบนี้นะเพื่อนๆดูเจ้าของเดิมเขาต่อ ต่อสายไฟมาเพื่อนๆดูเอาเทปกาวแบบทำแบบนี้นะเพื่อนๆดูครับ เขาบอกว่าไฟไม่เข้าอ่ะดูเขาต่อนะเพื่อนๆดูครับ ต่ออย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชมแบบนี้นะครับไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะตัดก็ตัดให้มันสั้นไปเลยนะครับทำใหม่ไปเลยนี่มันต่อแบบนี้แล้วก็พันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ เขาบอกไฟไม่เข้านะครับดูครับถ้าแกะมาอย่างนี้นะผม ผมก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งเขาอยู่อย่างไรนะครับเพราะเราไม่ได้แกะนะเพื่อนๆถ้าเราจำไม่ได้ก็ใช้สมัยนี้ใช้โทรศัพท์ ถ่ายภาพไว้ก่อนนะก่อนที่จะแกะออกมานะเพื่อนเราจะได้จำนะครับแกะไว้หลายวันยิ่งไปกันใหญ่ครับเราไม่จำหรอกครับเพื่อนๆอย่างผมมันกำลังการอายุมากเราไม่ค่อยจำอะไรดูผมดูแล้วมันเกิดความคันมันเกิดเกิดการอาร์คในเพื่อนๆดิ ไม่รู้มันจะอาร์คตรงไหนนะครับหรือไปสวิตช์นี่หรือเปล่านะครับ ถ้าสวิตช์นี่สมมากก็ไม่ค่อยมีเปลี่ยนนะเพื่อนๆถ้าอย่างนั้นเราก็คงจะมา modify นะ อ่า จะให้ว่าตรงไหนมันขาดหรือสายขาดหรือเปล่านะเพื่อนๆสายมันม้วนอยู่ตรงนั้นไอ้สายแบบนี้นะครับ เพื่อนๆบางครั้งมันขาดอยู่ข้างในนะใช้เป็นนานๆนะมันขาดข้างในมันต้องเปลี่ยนทั้งสายนะ สายนี่ราคาก็นู่นนะครับเกือบห้าร้อยบาทนะมันมันประมาณสิบเมตรนะสมัยนี้นะสมัยก่อนยังสามร้อยตอนนี้ก็น่าจะเป็น ห้าร้อยบาทนะเพื่อนๆก็ถ้าจะเอาอะไรวัดนะเพื่อนๆเพื่อน มันต้องใช้มิเตอร์แบบนี้ครับ นี่แบบนี้วัดครับจึงจะรู้ว่าสายไฟขาดไม่ขาดนะครับเพื่อนๆ ถ้ามันเราต่อไปไม่มีเครื่องมือมามาวัด ความชำรุดของสายไฟเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยครับเราต่อเราต่อไปปั๊บต่อสายไปก็นี่มันก็ ไฟมันก็ไม่เข้านะเพื่อนๆเนี่ยคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ต้อง ต้องแกะแล้วครับ ผมไม่รู้ว่ามันตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะตัวตัวนี้นะผมไม่เคยแกะนะครับเพราะผมแกะด้วยตนเองเนี่ยผมจะถ่ายภาพไว้นะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเดี๋ยวผม ทำเสร็จก่อนนะครับคงจะ คงจะคิดดูก่อนครับใช้ความคิดเยอะหน่อยเพราะว่ามันอยู่ตรงไหนตรงนี้นะไอ้ตรงสายเนี่ยผมจะผมจะตัดอยู่แล้วนะเพื่อนๆนี่ แต่ตรงนี้ผมถ่ายไปแล้วครับถ่ายภาพไปแล้วนะ ว่าสายอะไรเป็นอะไรเข้าตรงไหนนะ เดี๋ยวผมก็คงจะ ไปดู อันนี้มันเอ่อถูกต้องแล้วตรงนี้นี่ต้องแกะดูนิดนี้ก่อนว่าทางในเป็นไงบ้าง แน่ๆก็ต้องเอามิเตอร์วัดนะเพื่อนๆมิเตอร์ตัวนี้นะ วัดวัดวัดดูก่อนนะมิเตอร์วัดดูก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะ ผมมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อนะครับ